ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง มารทูลให้ปรินิพพาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ตถาคตหน้า 206 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 10 หน้าที่ 131 ข้อที่ 102 อานนท์ ครั้งหนึ่ง เมื่อเราอยู่ที่ตำบลอุลุเวลา ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ต้นไทรเป็นที่พักร้อนของเด็กเลี้ยงแพะ เมื่อได้ตรัสรู้ใหม่ๆมารผู้มีบาป ได้เข้ามาหาเราถึงที่นั้น ยืนอยู่ในที่ควรแล้วกล่าวกับเราว่า ขอพระผู้มีพระภาค จงปรินิพพานเถิด ขอพระสุคต จงปรินิพพานเถิด บัดนี้เป็นเวลาสมควรปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคแล้ว เราได้กล่าวกับมารนั้นว่า ท่านผู้มีบาป เราจักไม่ปรินิพพานก่อน ตลอดกาลที่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้เป็นสาวกของเรา ยังไม่เป็นผู้ฉลาด ยังไม่ได้รับคำแนะนำ ยังไม่แกล้วกล้า ยังไม่เป็นพหูสูตร ทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติตามธรรม ยังต้องเรียนความรู้ของอาจารย์ตนต่อไปก่อน จึงจักบอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ตื้น ซึ่งพระสัทธรรม จนข่มขี่ ปรัปทวาทะที่เกิดขึ้นให้ราบเรียบโดยธรรม แล้วแสดงธรรมประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ได้